ท้งที่1วันที่10เดือน11บัอดนี้เป็นท้งที่1ตรงกับวันที่10เดือน11 2568าราวเาาจ้านายีราภูทอนใจภูทอนใจขอเปีงเสียงวาจาสาธยายพุทธมนต์ วายเป็นพระพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระประคัมปติเทรเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพระเจ้าขอ อนุภาพภาคุณขออนุภาพคุณพระศรีรัตนาไตาครูบาอาจารย์และเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้แก่โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเ,เจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายบทสวดมนต์ต่อไปบทสวดที่หนึ่งจุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเวสุอัตตาคันชันตุเทวตาสัตธรมังมุนิราชจัร สุนันตุสังฆโมกะทางสักเคกาเมจรูปเปสิริขีรตเพจันตาลิเขวิมาเนทีเปรละเขจะคาเมตาลุวะค้าหานิเนเคหวะวัตุมหิเขเตคุมมาจายันตุเทวาชลาทะละวิสเมยักขาคันทับพนาคันทัพพนาคาทันติตา สันติเกียัง์มูนีวราชจะนังสาธุโเมสุนันตุธรรมะสาวนากาโลอายัมปัทันตาธรรมะสาวนากาโลอายัมปัทันตาธรรมะสาวนากาโลอายัมปัทันตาบทสวดที่สองบทสวดนัมัสการสิทธิคาถานโมตัสสะขวัโตลานโตสมาสัมปุตสะนโมตัสสะขวัโตลานโตสมาสัมปุตสะนโมตัสสะขวัโตลานโตสมาสัมปุตสะ บทสวดที่สามบทสวดสัจจจิริยาคาถานาทีเมสรนังอัญญงพุทโธเมสรนังวลังเอเตนะสัจจาวเชนะโสตทีเมโหตุสปทานาทีเมสรนังอัญญงธรรมโมเมสรนังวลังเอเตนะสัจจาวเชนะโสตทีเมโหตุสปทานาทีเมสรนังอัญญงสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัจจาวเชนะโสตทีเมโหตุสปทา ทสวดที่สี่บทสวดมหากรุณิกโกนาโถอิติอาติกาพาธามหากรุนิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานินงภูเลวะบาลมีสปะปัตโตสัมโพธิอุตมังเอเตนะสัจจาวเชนะมาหโตสัพพุปัทวามหากรุนิกโกนาโถอิตายสัพะ ปานินงังผูเลวะบาลมีสภาปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเชนะมาโหตุสพ,พุปัตถวามหากรุณนิโกนาโถสุขายะปะพะปานินงังปูเลวะบาลมีสภาปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเชนะมาโหตุสพ,พุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอกังสมยังพระขวาสเกโสดวิหารติกปีละวัตุสมิวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตถิงปัญจามาเตหีพิกุสเตหีสเปเหวะอรลหันเตหีทัสหิจโลกะทาตุหีเทวตาเยปูเยนะสนิปติตาหนติพระขวันตังทัศนายพิกุสังกจักอัตโคจะ ตนังสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตระเอตะทะโหสิอายังโขหพระวาศักเยสุวิหารติกะปีละววตุสิมิมหาวเนมหาตาพิโูสังเคะสติสงปัญจามเตหิพิโกสเตหีสเพเหววะอรหันเตหิทสัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปูเยนาสนิปติตาหนติพระคอน พระขาวันตังทัศนายยะพิคุสังขจ,จัจญโนนะมยามปีเยนะพระขวาเตนุปสังกมายวะอุปสังกมิตวาพระขาวันโตสันติเจปัจเจกคาถาภาเสย,ยมติปัตะโคตาเทวตาเสยธาปินามะพะละวาปุริสโสสัมมสิตังวาพาหังภาษาระยะภาษาลายยาิาลาตังวาพาหังสัมมชเชยะ เอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุอัตละอิตาพระขวันโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระขวันตัตตงอภิวาเทวาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตโะโขเอกเอกาเทวตาพระขวันโตสันติเคอิมังกะทงังอพาสิมหาสมโยปะวะนัสมิงเวเทวากายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมัง สรมมสัมยงางทาขิตาเยวะอปาลาชิตะสังคันติอตโคปราธาเทวตาพระกวนโตสันตินเกมังกะังอภาสิตัสลพิกโวสมาธาหังสุจิตตังอัตนโนอุชุมากังสุสาลาทีวะเนตานิคะเทวะอินทิยานิละคันติปันทิตาติ อัตโขะลาธาเทวตาพระขวันโตสันตินเคอิมังะทังอภาสิเชตวาลีลงังเชตวาปลีคังอินทนีลงังโอหันจมะมมชาเตจะรันติสุทาวิมาลาจักขุมตันตาสุทัตสุทันตาสุาาสุนักติอัตโขผลาธาเทว,วตาพระขวันโตสันตินเคอิมังะทังอภาสิเยเจกิพุทธังสระนังกตาสส นาเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายยังปุเรปุเรสันติติอตาโขะลาทับพิโูอมันเตสิเยปุเยนะพระพิขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาอมติตถาคตังทัศญายะพิขุสังกจจะเยติเยปิเตพิขเวอะเหสุง อติตาธรรมทานนางอรหโตสมาสมพุทธาเตสัมปีพระกัันตานังเอตปละมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเหสุงเสยธาปิไมหังเอตละหิเยปิเตปิคเวพระวิสติอนาคาตาธรรมทานัางอรหโตสมาสมพุทธาเตสัมปีพระกัันตานังเอตาปละมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยธาปิไมหังเอตละหิ าาากา,า,มามคิคิสามิพิกเวเทวากายานังน้มามิกิตายิสามิพิกเวเทวากายานังน้มามิเทศีสามิพิกเวเทวากายานังนมามิตังสุนาทาสาธุกลังมานสิกโลธาภาศีสามิติเอวังพันเตติโคเตพิขุรภควันโตปัญจโสสูงภควาเอตละโวจัพ สิโลกมนุกัสสามิยะธาคุมมาตัสสิตาเยสิตาสิลิคัมพลังปะหิตาตาสมาหิตาปูตูสีหวะสลรีนาโลมากังสาพิสัมพุโนโอทัตามานาโอทาตามะนะสาสุธาวิปัสสันนามา,ว,าวิลาพินโยปัญจะสะเตยตวา เนกปิรวัฒเวอโตอมันตสิสธาสาวเกสารเนละเตเทวากายาพิกันตาเทวิชานาถาพิกโวเตจะอาตพามะกะลงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุละโหยานังอมนุษสานาทัศนังเอปเปเกสตามัตถคุงสหัสสังอาสาสตาลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุษสานามัตสสงเอปเกนัทธมัตถคุง พิชาสภาพิชาหงตัดจัตสภังกัิยายาวิวัคตวานะจักรุมะตัวอมันตสีสัทธาสาวัสาวกตเกศรณีรเตเทวากายาพิกันตาเตวิชานาถพิกโกเยโวหังจิตายิสามิคิระหีอนุปปุปโสตัดสัตตสหัสสาพายขาคุลมากปิลวัทวาอิทิมันโตชูติมันโตวันนาวันโตยศสินโหมอทามานะพิกาหมงพิกุนังสันติจิงวันัง จาสหัสาเหวามตาจจขานานันตวันติโนอิทิมันโตชูติมันโตพันหาวันโตยัสัตสีโนโมทัมนาอภิการมุงิคุนางสมิติเงี่งว่านางสาตาคีลาติสหัสาจะขานานันตวันติโนอิทิมันโตชูติมโตพันทะวันโตยัสัตสีโนโมทามนาอภิการมุงพิคุนางสมิติเงี่งว่านางอิเจเตโสสัก สัหัสสายะขานันันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิโกหนังสมิเติงวะนังเวสามิตาปัจจสตายะขานันันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมนาอภิกรรมุ่งพิโกหนังสมิเติงวะนังคุณพีโลราชไหโกพระโพละสานิเวสนังพินโยนางสัตสหัสสังยะขานังปุริปุเรนสันติติปุริ ปุยิลูปะสติคุณพิโล,โลราชาหาิโกโซประคาศมิติงว่านังปุลิมัจจาที่สังราชาทัาตละลัโชภาษาสติคันนาบานังอธิิติมหาราชาที่ศักดิ์สิทธโสปตตาปีตัสสภาหะโวอินทามานามหันทวลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยิสัตส,สีโนโมทามานาพิกามุงพิ่กนางศรีติงวง่านังต่ากีนัจจาที่สังราชาวิรุโห ตปัสษาสติกุมพันธนานังอธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตัสสะพะหัโวอินทามานามหาราลาอิทิมันโตสุติมันโตว,วันนาวันโตยสัสสีนมโมทามานาพิกามงพิกุนังสมิถิงว่านังปัจฉีมัจา่าที่สาราชาวิรูปโขภสสาสติคันธานังอธิปธติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระหัโวอินทามานามหาราลา ในที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศศสีนโมธมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงว่านังอุทธราชาที่สังราชาคุเวโลตัปัสสะสติยขานังอธิปฏิมหาราชายศศิโสปุตตาปีตสาพระหโบอินทมามนามาหารพะลาใที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศศรีนโมธมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงว่านัง ปุลีมาติสังตัตะตะลัชโฉตะตคินเนนัวเวลุหาโกปะชีเมนะวเวลูปะโคปุเวโลอุลอตตะลงังติสังยะตาโลเตมหาราชาสมันตาตะเตโลติลสาทันทันละมานาอทางสุวนันเอกะปิละวัทเวเตสังมายาวินโนทาสาอาโกวันจานิสนิกาทัสสามายาเวนทูวเวนทูวิโพตวิโพตโตสหะจันทนโนกรมมเสโทจะกินโนมาโันโทนิมันโท,นนทจะโอปนา ปนาโทโอปันโยจะเทวาสุตโจตจะมัตลิกิตเะเสโนจกคันตัมโพนโหรชาสนโสโคอาคูปัญจสิโคเจวะติมพะโลสุริยะวัชสาเอเตจันเย,ยจราชาโนคันตภาสหาราชุภิโพธามานาพิกามมงพิกุนังสมิติงว่านางอาทาคูนาภาษานาคาเวสาลา สหตัตตชกากัมพลาสตตลาอาคูอาคูมนุอาคูปายาคาสหายาติพิยามมนาทัตตาลธาจะอาคูนาคา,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 ายะสัสิโสยะสิยะสัิโนเอลวันโนมหานาโคโสุปะคาสิมิติ่านัมเยลาคาลาเชสหาสหาหัลันติทิพาทิชาปะขิพิสุทัจะกเวหายาสาเต วนมัคคับตาจิตตาสปนาอิติเตสานามังอภยันตธา,านาคาราชานามาสิสุปน,นโนเขมามาคาสิโพธทโทสันหาหิวาจายหิอุปวาหาันตานาคาสุปนาสารณะมาังสุพุทังจิตตาวชิระหเทนะสมุทังสุลาสิตาภาสิภาตาโลวาสส วเสเตอิทิมโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิมาอสุลาธานาเวกสาเวปัจิติสุกิติจะมหาลาโทนนโมกีสหสตัจจะภริปต,ตานังสเพเวโลนะจนามกาสันหนิตวาพลิงเสน,นัางลาหูพันทะมุปักะมุงสม,มยโยธานิพันธันเตพิคนังสมิติงวะนัง อาปโปจะเทวบทาบัทวีจ่เตโชวโายโยตธาขะมงวรลุนาวรลุนาเทวาโสโมจะยเยสัสสาสหะเมตากรุณากายิกาอาคุเทวยสายสัสสิโนทัศเศเษสัตถากายาสเสาสาสาาสพนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาว,วันโตยสัสสิโนมุธามนาพิการุงพิคุนังสนมิติงวะหนังเวนจูตาเทวาสหาลีจะอสมาจ่ทูวเวยามะ จันทสูปนิสาเทวาจันทามาโคปุรกิตาสุริยันโปนิสาเทวาสุริยะมาโคปุรักิตาสุนักขตานิปุรกิตาวาอาคูมันทวะลาหากาว่าสุนังวสสัสโบเสโสสัสกโกปาคาปุรินทัโทท่าเศตเตทัตสทากายาสพเพนานันตวนันติโนอิทิมันโตชูติมันโตวนาว,นวันโตยศสิโนโมทมามนาอภิกรรมงภิกขังสมิเตียงวะนัง อทาคูสหาคูเทวาชาลามะคิสิคาลิวะอลิทกาจะจะโรชาจะอุม,มาบุผานิพาสีโนวรุณาสหาธรรมาจะอจุตาจะอเนชากาสุเรยะลุกจีลาอาคูอาคูาควาสวะเนสีโนะเสเตสสะทากายาสเพนัน,นตวันติโนอทนิทิมันโตชูติมันโตวันนวันโตยศสีโนโอทามานาอภิคาหูพิคนังสมิติงเงนะินั้น สมานามหาสมานามนุษย์สามนุษย์สุดตมาทิคารปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวาเยสัสสินโนทัศเตียสัศธากายาสเพนันันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตเยสัสสินโนโมทามนาพิกามุงพิกุณังสมิติงวนังสุกาคารุณาสุกาการุลุ หาอรุณาอาคูเวฆาณสา,าสหาโอทะตะไคาหาปโมคาอาคูเทาวายะพิจักขนาสมันตาหาลักขาชามิสการเจเจสสิสนโนธานายัญทะนายังอาคาบชุนโนโสทิสาอภิวัสติทัดเตเตสชะตาคายาสะเพนนานันตวันตินโออนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสัตสิโน โมทมนาพิกามุงพิกุณังสมิติงว่านังเขวิยาดุสิตายามากันทกาาะเยสัสสีโนสัมพิตการามาเสธาโชตินามาจะอาสวะนิมาดาติโนอาคูอาทาคูปะละนิมิตตาทัศเศสษฐากายาสเพนนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันน้มันโตยสัสสีโนโมทมนาพิกามุงพิกุณังสมิติงว่านัง เสษตเทวานิกายาสเพเนนันตวันติโนนามันบะเยนะอาคันชงเยจันเยสัทิสาสหระาุทธาชาติมัคคีลังโอตตินามาสว่างทักเขมโมคะตลังนาคังจันทวะอสิตาสิตังสุโภมะปะละมโตจะกปุตตาอิทิมโตสหะสันนังภูมาโลติโสจะโสปคัสสิติงวะนังสหัสพามาโลกานัง มหาพรมาทิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิมมกายโยยัสสิโสทเสถาสลาอาคูปัจเจกวะสวัติโนเตสัจจมัคคโตอาคาหาริโตปริวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสปมกเกมาลาเสนาภิกามิปัจจะกันหัสะมันที่ยังเอธาคันหัส พันทธัธาลาเคนาพันธะมัทุโวสมันตาบริวาเทระมาโวมุจิทาโคจินังอิติตัทธามหาเซโนกันหาเซนังเปยยิปานินาตะละมัดอัญจะสลังกตวานะเพระวังยาาัสสาปุพิิโกเมโโคานายันโตวสวิชุโกตถาโสปัญจุทาวันติสังคุโลอายะอัสยังวเส ตัจจสพิยายะวิวัคตวานาจัจคุมาอตวมันตสิสัทาสาวเกศสารณิะเตมาลาเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเนจะอาตปามะกลงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตะละเคหิปกาโมงเนสังโลกัมปิอิชยุงสเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสัสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเตสนสุต,ตาติ